สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกับผมขุนศรีอีกครั้งนะครับตอนนี้ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ เนื้อที่สามไร่สามงานนะครับ ขายเป็นแค่สามล้านสองแสนหกหมื่นบาทนะพิกัดที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ ตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่า เป็นที่ดินนสสามกนะครับ แต่สามารถ ไปสามารถปรับเปลี่ยนเป็นโฉนดได้นะครับ ขายเพียงแค่ไร่ละ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะทั้งแปลงก็อยู่ที่ สามล้านสองแสนหกหมื่น บาทนะตอนนี้ผม จอดรถอยู่ตรงปากทางเข้าไปหาที่ดินนะครับ ถ้าด้านหลังผมเนี่ยก็คือมาจากตัวที่ว่าการอำเภอนะที่ว่าการอำเภอราษีไศลก็ มาถึงนี่ก็อยู่ที่ประมาณสามกิโล ที่ว่าการตลาดราษีไศลโรงพยาบาลราษีไศลเนี่ยประมาณสักสามกิโล นิดเศษๆนะครับ พิกัดก็คือที่ดินจะอยู่ในซอยวัดป่าเวียงคำตอนนี้ผมจอดอยู่ตรงปากทางวัดป่าเวียงคำนะ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอ ยางชุมน้อยนะครับ จากนี้ไปก็ประมาณยี่สิบเก้ากิโล อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูด้านในว่าที่ดินแปลงนี้มันน่าสนใจยังไง เป็นที่ดินที่เหมาะในการทำเป็นบ้านสวนหรือทำเป็นรีสอร์ทก็ได้นะครับปากซอยวัดป่าเวียงคำเข้าไปเนี่ยประมาณสักหกร้อยห้าสิบเมตรก็ถึงที่ดินแล้ว เป็นที่ดินที่สูงเสมอถนนนะฮะคือไม่ต้องถมแล้ว ในที่ดินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นผลไม้หลากหลายเนี่ยเขาเรียกซอยวัดป่าเวียงคำเข้าไปด้านในประมาณสักสองกิโลก็จะมีวัดป่าด้านในแต่ของเราเข้าไปแค่หกร้อยห้าสิบเมตรถนนทางเข้าจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ แนวถนนกว้างสี่เมตรแต่ถ้ารวมไหลทางแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ แต่ตัวแนวถนนจริงๆประมาณสี่เมตรก็รถสวนก็ได้ปกตินะครับ ซ้ายขวาก็จะมีชุมชน เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ตัวตัวเมือง ตัวอำเภอเมืองราษีไศลเลย ตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลซ้ายขวาก็จะมีชุมชนหมดละมีคนอยู่อาศัยหมดแล้ว น้ำไฟเข้าถึงนะฮะเห็นไหมมีสายสายไฟ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้แนวแม่น้ำมูลนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแม่น้ำมูลเนี่ยตรงด้านหน้าเราเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแม่น้ำมูลไปประมาณสัก ร้อยเมตร ถึงแนวแม่น้ำมูลแต่แต่ที่ดินของเราเนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านซ้าย ที่ดินหันหน้าไปด้านทิศใต้นะครับ รับลมใต้ เหมาะสำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินในวัยเกษียณนะครับเพื่อทำเป็นบ้านสวนหรือสำหรับท่านที่ต้องการ สร้างธุรกิจก็สามารถ เป็นสร้างรีสอร์ทได้สร้างที่พักได้ เพราะว่าเข้ามาในซอยแค่หกร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองซ้ายขวามีบ้านหมดแล้วครับมีเพื่อนบ้านมีชุมชนรอบด้านแล้วอ่านี่ที่ดินของเราอยู่ด้านซ้ายมือ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปดูว่าไปดูอาจจะไม่ได้ดูด้านในนะพอดีวันนี้ไม่ได้เอากุญแจมาก็อาจจะให้ดูสิ่งแวดล้อมรอบๆแล้วกัน อ่านี่คือที่ดินแปลงที่เราขายนะครับ หน้ากว้างที่ดินจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เมตรนะครับ หน้าอาจจะไม่ได้กว้างมาก เพราะที่ดินมันจะเหมือนจะเป็นรูปแบบจะไปใหญ่อยู่ด้านใน อ่า ตามหลัก เอ่อ ก็ถือว่าเป็นรูปแปลงที่สวยนะครับ ด้านหน้า เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คือถมไว้แล้วทั้งแปลงนะครับ ถมไว้แล้วทั้งแปลง เห็นไหมฮะ มีระบบน้ำเป็นระบบสปริงเกอร์ แล้วก็มีบ่อพักน้ำ มีบาดาลสามบ่อนะครับ ติดไฟฟ้าประปาไว้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นไฟฟ้าเกษตรนะฮะ เนี่ยต่อไฟฟ้าเกษตรเข้าไปด้านใน ท่านใดที่มองหาที่ดินในวัยเกษียณแปลงนี้เหมาะมากๆนะครับ ที่ดินจะลึกเข้าไปด้านในถึงแนวป่าตรงนู้นเลยฮะ แนวป่าแล้วก็มันจะ แวบออกไปด้านซ้ายหน่อยนึง ออกไปด้านขวาก็ไปทางนี้ เดี๋ยวผมจะลงรูป เอ่อ รูปแปลนที่ดินนะ ให้ ให้ดูในช่วงท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ดู รอบๆบริเวณ ฝั่งเยื้องๆก็จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเป็นบ้านคุณตาใจดี เข้าไปด้านใน ก็จะเป็นวัดป่าเวียงคำ แล้วก็สามารถเลี้ยวซ้ายออกเส้นราษีไศลยางชุมน้อยได้เลยนะครับ เข้าไปด้านในก็มีชุมชนคนอยู่อาศัยหมดแล้วฮะ นี่คือทางที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่ หกร้อยห้าสิบ เมตรจากปากซอยนะ หกร้อยห้าสิบ เมตร ที่ดินหันหน้าไปด้านทิศใต้นะครับ รับลมใต้ ถนนหน้าที่ดินเป็นถนนคอนกรีต สาธารณะ กว้าง สี่ เมตร ถ้ารวมไหลทางด้วยก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้า เมตรนะฮะ ก็รถสวนได้ปกติ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ดินเปล่า ก็ลึกลงไปประมาณสักร้อย ร้อยเมตร หรือถึง ร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเป็นแนวของแม่น้ำมูลนะ นะ มีไฟฟ้า มีประปาเข้าถึงหมดแล้วนะครับ อ่า ด้านข้างก็จะมีที่อีกแปลงหนึ่ง ที่แปลง ลองดูนะ ถ้าท่านใดสนใจก็ลอง ลองเข้ามาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวท้ายๆจะส่ง จะลงรูปที่ดินด้านในให้นะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เอากุญแจมาเปิดประตู <laughs> ลืม ก็ให้ ให้ดูแนวด้านหน้าแล้วกัน เพราะว่าที่ดินมันจะเป็นลักษณะที่ดินเพื่อทำบ้านสวน หรือทำเป็นรีสอร์ทก็ได้ เหมาะ เหมาะมากๆนะ รายละเอียดก็อาจจะประมาณนี้นะครับ สนใจ inbox สอบถามอะไรเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด นะครับ ขุนศรีนะครับ เป็นเบอร์ไลน์ได้ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด นะครับ ขุนศรี สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีครับ